สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพันธ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพันธ์ bonsai on the rock นะคะก็กลับมาพบกับทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะก็วันนี้ก็มีเอ่อเป็นจำได้ไหมเอ่ยชบาต้นเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะพี่แก้วก็วันนี้นะคะถึงเวลากระชับกิ่งแล้วนะคะก็คือมีดอกมาทีนึง สองสาม ดอกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอดีว่าวันนี้พี่แก้วได้สูตรดีมานะคะก็คือการอัดปุ๋ยแล้วเดี๋ยวพี่แก้วงดน้ำนิดนึงเพื่อให้ข้อตาสั้นลงมานะคะก็เป็นบททดสอบนะคะหลังจากที่ อ่าจำได้ไหมคะที่วันนั้นพี่แก้วทำนะคะกับหลินซามนะคะอ่าพี่แก้วก็เลยลองคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเอามาทำกับชบานะคะชบากับหลินซามเนี่ยเขามีนิสัยคล้ายๆกันนะคะคือชอบน้ำมากแต่เขาก็ทนความแล้งเช่นกันนะคะอ่าพี่แก้วเคยลองทำหลินซามอะนะคะคือหลินซามนิสัยเดียวกันกับอ่า ชบาเลยก็คือส่งกิ่งยาวออกมาเป็นคืบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เสียทรงนึกออกไหมคะมันหลุดสเกลนั่นเองนะคะแล้วก็ครั้งที่แล้วจำได้ไหมคะพี่แก้วก็ลองทดลองก็คืออ่าจับหลินซามนะคะเป็นหลินซามใบใหญ่เนาะก็เอามางดน้ำนะคะพอเรางดน้ำเสร็จแล้วเนี่ยจนดินเขาแข็งอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยก็ก็ค่อยอัดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยสิบหก สิบหก สิบหกลงไปนะคะเป็นปุ๋ยเร่งดอกธรรมดาของเรานี่แหละนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะพี่แก้วหวังใจว่าเนี่ยตอนนี้ชบาเนี่ยกำลังแทงช่อดอกนะคะอ่าถ้าสมมุติเราอนุมานก็คือว่าน้องเขากำลังพร้อมที่จะส่งดอกแล้วล่ะแสดงว่าสมบูรณ์เต็มที่นะคะก็มีปุ๋ยมูลไส้เดือนโรยหน้าอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวอันดับต่อไปนะคะพี่แก้วก็จะเอาเขาเข้าไปตากแดดเลยสองวันนะคะเพื่อทำให้ดินเขาแข็งนะคะทำเลียนแบบกับหลินซามใบใหญ่นั่นเองนะคะพอดินแข็งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะรดน้ำนะคะรดน้ำให้ชุ่มแล้วอพอชุ่มดีแล้วนะคะอัดด้วย สิบหก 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 สูตรเร่งดอกนะคะเพื่อที่จะให้ช่อดอกน่ะกระตุ้นตาดอกออกมานะคะโดยโดยเราไม่ได้หวังผลเยอะนะคะก็หวังผลแค่ให้ช่อดอกจริงๆก็น่าจะเกินสเกลตรงนี้มานิดนึงนะคะก็น่าจะเอาไม่อยากให้เกินหนึ่งนิ้วนะจ๊ะ อันนี้แหละอะวันนี้งานของพี่แก้วก็คือเล็มนะคะอย่างที่เห็นนะก็บางทีก็เสียดายเนาะเออประมาณนี้เขาอุตส่าห์ออกดอกมาแล้วเนาะก็เอามาชื่นชมสักนิดนึงนะคะอ่าอย่างที่บอกนะคะเราเราเล่าเท้าความนิดนึงนะคะต้นนี้ถ้าใครที่ติดตามพี่แก้วอยู่เป็นประจำก็จะทราบนะคะว่าต้นนี้คือชบานะคะเป็นชบาดอกลานะคะชบาสังเกตดูนะคะจะมีอยู่สองประเภทนะคะเป็นชบาดอกลาและชบาดอกซ้อนลาหรือซ้อนอย่างที่เคยบอกมาแล้วเนาะว่าเราดูที่ดอกนะคะดอกที่มีกลีบลาก็คือมีกลีบอ่าห้า ห้ากลีบเท่านั้นนะคะไม่มีการซ้อนเราเรียกว่าดอกลาโมกก็เหมือนกันนะคะโมกลาก็คือโมกแค่มีแค่ ห้ากลีบดอกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเดี่ยวๆนะคะ แต่ถ้าเกิดโมกซ้อนเนี่ย มันก็จะมีกลีบที่ซ้อนๆๆๆกันเหมือนกุหลาบนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นชบานะคะ เป็นชบาลาเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองทดลองกันนะคะ อันนี้กระชับพุ่มนะคะ กระชับพุ่มให้เขาลงสเกลไป อ่า ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ซึ่งข้อตาเขาอะค่อนข้างจะยาว อันนี้พี่แก้วค่อนข้างจะเครียดนะคะว่าจะเอาตรงไหนออกนะคะ ส่วนที่มันน่าเอาออกเนี่ยมันก็คือ คือถ้ามันกุดเข้าไปเลยเนี่ยมัน มันก็จะสั้นเกินไปนึกออกไหม คือด้วยความที่ว่าข้อตาเขายาวอะนะคะ คือน่าจะแข็งแรงเกินไปด้วยแหละ เขาก็เลย เขาก็เลยทำให้ อ่า ส่งกิ่งมายาวนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้เขากระชับให้ได้มากที่สุดก็แล้วกันเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในขั้นดำเนินการ ริดใบตรงนี้นะคะ อ่า ใบไหนที่ใหญ่สามารถเอาออกได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครอยากจะลุกขึ้นไป เอ่อ ตอนชบากันบ้างคะ แนะนำนิดนึงนะคะ ลำต้นของชบาเนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะโตช้านะคะ ใครที่จะเอาไปตอนแล้วก็เอามาเล่นลักษณะแบบนี้นะคะ แนะนำนิดนึงนะคะ ไปหาต้นที่มีลำต้นใหญ่ ใหญ่ๆ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ไปตอนนะคะ ชบาให้รากที่รอบได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเอามาเกาะหิน อ่า หรือจะเอามาทำทรงต้นแบบนี้นะคะ ก็แนะนำนิดนึงไปหาต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่แค่ไหนเท่าแขน ก็สามารถ อ่า ให้รากได้ อะ ก็จะมีคำถามอีกว่า เอ้ย แล้วถ้าเกิด เอ่อ เตอ อ่า ตอน ชบากิ่งขนาดแขนเนี่ย แล้วรากล่ะ รากไม่ต้องห่วงนะคะ รากชบาเป็น เอ่อ ไม้ที่สามารถผลิตรากได้ใหญ่ขึ้นมากนะคะ จน จนทันลำต้นนะคะ ต้นนี้พี่แก้วตอนมาก็ประมาณ สองถึงสาม นิ้วแล้วนะคะ รากเขาก็ใหญ่ทันอยู่เด้อนะ อย่างที่บอกเห็นไหมคะ คือทันอยู่ ทันอยู่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ปัญหาก็คือว่าคุณจะไปเริ่มจาก อ่า กิ่งไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้เสียบ ประดุกอะไรเงี้ย มัน มันไม่โอเคนะ ลำต้นไม่ค่อยขยายนะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของชบาคือลำต้นเขาไม่ค่อยขยายมากนักนะคะ อย่างต้นที่เห็นก็สิบปีเนี่ยก็ได้ประมาณนิ้วโป้งนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดไปเอากิ่งเล็กมาเนี่ย สิบปีก็ประมาณเท่านี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทางลัดนะคะ ทุกๆคนก็ไปหาลำต้นที่ใหญ่เนาะ แล้วก็ไปตอนมา ส่วนรากเนี่ยไม่มีปัญหายังไงเดี๋ยวรากก็ใหญ่ขึ้นมาได้เอง แล้วก็กิ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเอามาสร้างกันเองอย่างที่เห็นนะคะ ก็เอาละค่ะ ข้อดีของข้อเป็นข้อดีในข้อเสียเนาะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันมีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อเสียนะจ๊ะ เอาล่ะ ข้อดีของชบามันมีอะไรเหรอคะ ก็มันมีดอกไง ดอกสวยนะ แล้วก็ผิวของเขาเห็นไหมคะว่าขรุขระมากๆเลยอะ เอ่อ เหมือน เหมือน เหมือนผิวของคางคกเลย หรือเอเลี่ยนนั่นเอง ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ คนที่เล่นบอนไซหลายๆคนเนี่ยก็ไม่เข้าใจเนาะว่า หลายๆคนก็ เอ๊ะ ทำไมชอบเล่นผิวขรุขระ แต่อย่างที่บอกนะคะ ขรุขระแตกลายงา นั่นคือเสน่ห์ของ อ่า ของไม้บอนไซของเรานั่นเองนะคะ ก็ ก็เราก็เลยไปเลือกอะไรแบบนี้นะคะ อะไรที่มันเรียบๆง่ายๆอะไรเราก็ไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ <chuckles> นะจ๊ะ อย่างเช่นมะขามเนี่ย มะขามเนี่ยหลายๆคนหลงรักผิวเขานะคะ มะขามมีอะไรที่แตกลายงาแล้วแบบสวยมาก มี texture ที่สวยนะคะ หลายๆคนที่ไม่ได้เล่นบอนไซก็จะไม่เข้าใจโมเมนต์นี้นะคะ อันนี้เราเข้าใจตรงกันเนาะว่าผิวเขาสวยเห็นไหม คล้ายๆ คล้ายๆคางคกยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกเห็นแล้วแบบอึ๋ยๆอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> สำหรับใบนะคะ ใบที่ใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ พอรายละเอียดมาจนครบนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ชบาสามารถริบใบทำให้ เอ่อ ใบเล็กลงได้อย่างที่เห็นนะคะ จากเห็นใบใหญ่ๆไหม อ่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็เล็กได้เท่าหมากเล็กหมากน้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็ความ เอ่อ ที่มีขอบใบที่หยิกๆนะคะ แล้วก็มีสีแดงเข้มๆ บางทีก็มีสีดำ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ อ่า เราติดตาติดใจนะคะ นอกจากผิวที่ขรุขระแล้วนะคะ ใบที่ เอ่อ มีเป็นทรงที่ ที่หยิกๆอะ มันจะมี texture ของใบด้วยนะคะ มัน แล้วมีความมันวาวด้วยนะคะ ประกอบกับดอกนะคะ อันนี้ก็คือ สาม สิ่งที่เราติดใจในตัวชบานั่นเองนะคะ ก็วันนี้คุณมีชบาในครอบครองแล้วหรือยังคะ <chuckles> ว่าแล้วก็ไปหาตอนกันเลยนะจ๊ะเอาละค่ะ หลังจากขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เสร็จขั้นตอนนี้ก็มาอวดสักนิดนึงนะคะ อวดขานะคะ อย่างที่บอกชบาต้นนี้ก็ สิบ ปี สิบ ปีแล้วนะคะ มันเป็นกิ่งตอนไง สามารถ เอ่อ หลายๆคนนะคะ ทำไมรู้ว่า เฮ้ย ทำไมขาสวยจัง ขาสวยค่ะ เพราะว่าเราเป็นกิ่งตอนนะคะ ชบาเนี่ยเป็นอะไรที่ตอนง่ายมาก แนะนำให้ไปตอนกิ่งที่ใหญ่ๆได้เลยนะคะ กิ่งที่แบบว่าประมาณนิ้วถึงสองนิ้วเนี่ย แบบนี้พี่แก้วตอนมาขนาด สองสาม นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ลำต้นเขาไม่ได้ใหญ่ขึ้นแต่ประการใดเลยนะคะ ใหญ่ก็คือรากเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่เห็นชบาที่มีขนาดใหญ่ไปตอนเลยนะคะ ก็จะได้รากประมาณนี้และเก่าแก่ประมาณนี้นะคะ กิ่ง อ่า จริงๆแล้วมันจบมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็ย้ำคิดย้ำทำกันอย่างที่บอกนะคะ เอาละค่ะ ก็เดี๋ยวมาทดลองกันดูนะคะว่า สูตรของพี่แก้วเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ไหมนะคะ ก็ทบทวนนิดนึงนะคะ ก็ใช้วิธีการเดิมก็คือการงดน้ำ งดน้ำเขา สองถึงสาม วันนั่นเองนะคะ ให้ดินแข็งมากๆเลยนะคะ แล้วค่อยอัดน้ำพร้อมกับปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็จะเป็นสูตรบำรุงดอกนั่นเอง สิบหก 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 อ่ะ พี่แก้วถนัดใช้ปุ๋ยนี้นะคะ เบาๆบางๆ อ้อเทคนิคนิดนึงนะคะ ก็เวลาเราใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ อย่าใส่โคนต้นนะคะ ใส่ริมกระถางอ่ะ ใส่ริมกระถางนะคะ ตรงไหนที่อยู่ตรงขอบกระถาง เอาปุ๋ยไปวางไว้ตรงนั้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ อ่า เห็น อ่า ชบาแล้วก็แล้วอยากลองทำดูนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ดูนะคะ ว่ามีหรือเปล่านะคะ สำหรับใครนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับบอนไซ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ พี่แก้วตอบได้เดี๋ยวพี่แก้วตอบให้เนาะ แต่ถ้าพี่แก้วตอบไม่ได้เดี๋ยวพี่แก้ว ก็ อ่า ขออนุญาตผู้รู้นะคะ พอดีรู้จักผู้รู้เยอะแยะ ก็เดี๋ยวไปถามมาให้นะคะ สามารถเอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้ ก็จะเอามาทำเป็นคลิปดีๆ เอาไว้ให้มือใหม่ได้ศึกษา และก็ทดลองการทำกันแบบนี้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่แก้วต้องไปแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ สำหรับทุกการติดตามนะคะ มีความสุขกับการทำไม้ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย